รีวิว Mitsubishi Jeep J5 ปี 2025 ความแข็งแกร่งในตำนานที่กลับมาอีกครั้ง Mitsubishi Jeep J5 ปี 2025 คือการกลับมาของรถสายลุยระดับตำนานที่ผสมผสานความคลาสสิกของดีไซน์จากยุค 50S เข้ากับเทคโนโลยีและสมรรถนะยุคใหม่อย่างลงตัว สำหรับคนไทยที่ชื่นชอบรถแนวออฟโรดสไตล์วินเทจ Jeep J5 ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองอย่างยิ่งในปีนี้ดีไซน์ภายนอก กลิ่นอายคลาสสิกผสานความทันสมัยลักษณ์ของ Mitsubishi Jeep J5 ยังคงรักษาเอกลักษณ์ความแข็งแกร่งของ Jeep รุ่นเก่าไว้อย่างเต็มเปี่ยมโครงสร้างภายนอกใช้วัสดุเหล็กหนาเคลือบกันสนิม สะท้อนถึงความทนทานต่อทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นโคลนน้ำหรือหินก็สามารถลุยได้แบบไม่สะทกสะท้านหน้าแบบเล็กกลมที่ออกแบบมาให้คล้ายของเดิม เพิ่มลูกเล่นด้วยระบบ Daytime Running Light ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความทันสมัย ด้านกระจังหน้าแบบแนวตั้งและโป่งล้อขนาดใหญ่เสริมความบึกบึนให้รถดูน่าเกรงขามในทุกกลม ภายในห้องโดยสาร เรียบง่ายแต่ใช้งานได้จอริอายอนในของ Jeep J5 ออกแบบเน้นความเรียบง่ายและคงความเป็นรถใช้งานจริงแบบทหารเอาไว้ แต่มีการปรับปรุงวัสดุให้ดูพรีเมียมและใช้งานได้ยาวนาน เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์กันน้ำ พวงมาลัยทรงคลาสสิกแต่เสริมด้วยฟังก์ชันมัลติฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงและการเชื่อมมาจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ลำโพง 6 ตัวให้เสียงชัดเจนแม้ขณะลุยในป่า ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกโซน และมีช่องเก็บของขนาดใหญ่เหมาะสำหรับเดินทางไกลหรือใช้งานในพื้นที่ห่างขุมอพลังและสมรรถนะ แข็งแรงลุยได้ทอ Mitsubishi Jeep J5 ปี 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตรเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ให้กำลังสูงสุด 178 แรงม้า แรงบิด 430 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อบอขับเคลื่อน 4 ล้อ Super Select II 4WD ซึ่งเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ Mitsubishi ทำให้ Jeep J5 สามารถวิ่งผ่านสภาพพื้นผิวที่ลื่นและขรุขระได้ดี ระบบบล็อกเฟืองท้าย Rear Differential Lock เพิ่มความมั่นใจเมื่อปีนป่ายเขาหรือขับผ่านหล่มโคลนงล่างหน้าแบบอิสระปีกระหนก 2 ชั้น พร้อมคอยสปริงและช่วงล่างหลังแบบแหนบซ้อนช่วยให้รองรับน้ำหนักและแรงกระแทกได้เป็นอย่างงดความปลอดภัย แข็งแกร่งและมั่นไม่จะเป็นรถสายลุย แต่ Jeep J5 ก็ไม่ละเลยเรื่องความปลอดภัยโดยมาพร้อมกับ ลมนิรภัยคู่หนับบเบรก ABS พร้อม AB บควบคุมการทรงตัว ESC บช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Hill Start Assist องมองหลังและเซ็นเซอร์ถอ จุดเด่นที่น่าสนใจของ Mitsubishi Jeep J5 ปี 202 ดีไซน์ย้อนยุคสไตล์ Jeep แท้ๆพร้อมเทคโนโลยีที่ทันสมัยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบแรงบิดสูง ประหยัดน้ำมันและทนทาน ระบบขับเคลื่อน 4WD เต็มรูปแบบลุยได้ทุกภูมิประเทศห้องโดยสารเรียบง่ายแต่ครบฟังก์ชันเหมาะสำหรับผู้ที่ชอบการเดินทางไกล แนวผจญภัยหรือใช้งานในพื้นที่ราคาโดยประมาณ แม้จะยังไม่มีการเปิดเผยราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทย แต่คาดว่าราคาของ Mitsubishi Jeep J5 ปี 2025 จะเริ่มต้นที่ประมาณ 1,350,000 ถึง 1,500,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริม Mitsubishi Jeep J5 ปี 2025 เป็นการผสมผสานระหว่างจิตวิญญาณของรถทหารคลาสสิกกับเทคโนโลยียุคใหม่ได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถลุยที่แข็งแรงไว้ใจได้ พร้อมดีไซน์ดุดันและแตกต่างจากรถทั่วไปบนท้องถนน ไม่ว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันหรือออกผจญภัยในเส้นทางฮาริโหด Jeep J5 คือรถที่พร้อมจะไปกับคุณทุกที่ก็ต้องการให้เพิ่มสเปคเทคนิคแบบละเอียด ข้อมูลรุ่นย่อยหรือเปรียบเทียบกับรถออฟโรดรุ่นอื่น แจ้งได้เลยครับ รีวิว Mitsubishi Jeep J5 ปี 2025 ความแข็งแกร่งในตำนานที่กลับมาอีกครั้ง Mitsubishi Jeep J5 ปี 2025 คือการกลับมาของรถสายลุยระดับตำนานที่ผสมผสานความคลาสสิกของดีไซน์จากยุค 50S เข้ากับเทคโนโลยีและสมรรถนะยุคใหม่อย่างลงตัว สำหรับคนไทยที่ชื่นชอบรถแนวออฟโรดสไตล์วินเทจ Jeep J5 ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองอย่างยิ่งในปีนี้ดีไซน์ภายนอก กลิ่นอายคลาสสิกผสานความทันสมัยลักษณ์ของ Mitsubishi Jeep J5 ยังคงรักษาเอกลักษณ์ความแข็งแกร่งของ Jeep รุ่นเก่าไว้อย่างเต็มเปี่ยมโครงสร้างภายนอกใช้วัสดุเหล็กหนาเคลือบกันสนิม สะท้อนถึงความทนทานต่อทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นโคลนน้ำหรือหินก็สามารถลุยได้แบบไม่สะทกสะท้านหน้าแบบเล็กกลมที่ออกแบบมาให้คล้าย